ถ้าสมมติว่าจะเรียกร้องค่ารักษาพยาบาลอะไรเงี้ยก็ให้ร้อยเวรดูว่า ใครใครออกใครออกห้ามกัน
เราไม่เป็นไรที่แล้วแล้วเราก็ไปแก้ไขเราเอาพอจบ แก้เหมือนเดิม แค่ทำงานอยู่เนี่ยแค่ เอารถขึ้นเดี๋ยวแม่พากลับบ้าน
หม้อน้ำ
ลึกไหมอาจารย์ปอน
ลึกอยู่
ถึงเมตรไหมเนี่ย
ถึงครับ
โหอันตรายไหมเนี่ย
โดนได้ขาหักได้นะ ถ้ากลางคืนอ่ะคนมองไม่เห็นอ่ะ ก็พลิกได้อ่ะ
อาจารย์ปอนลองหย่อนหย่อนขาไปใครก็ได้มาหย่อนขาลงไปหน่อย
ไอ้ ไอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาถอดตรงนี้
ลองหย่อนลงไปดิ
เอาลองลองหย่อนลองหย่อนว่ามันลึกแค่ไหนเช้าอ่ะไม่หย่อนก็
ฝากแม่ จบ
ลองลอง
แค่นั้นแหละ
โอ้
รถออกเดี๋ยวหนูถอยรถมาหนูจะรถ
ยังไม่สุดด้วย
จบแล้วหนูจะแล้ว
น้องน้องว่ามันอันตรายไหมเนี่ย
แกต้องเองหนู
อื
ยายไม่ได้บาดเจ็บแต่ลูกหนูบาดเจ็บ
ม
แกเองรู้